สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง การ อนุบาลลูกเป็ดนะครับ ครับสำหรับลูกเป็ดนั้นครับเมื่ออายุครบ2สัปดาห์นะครับ ความต้องการทางด้านการกกเนี่ยเพื่อที่จะให้ความอบอุ่นเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับ หรือว่าบางทีอาจจะไม่ต้องการเลยนะครับ เพราะลูกเป็ดเริ่มมีขนขึ้นเต็มตัว แล้วก็กินอาหารได้ดีนะครับจนสามารถสร้างความอบอุ่นขึ้นได้เองอย่างเพียงพอนะครับ ส่วนลูกเป็ดอายุ 3-8 สัปดาห์เนี่ยก็จะมีการเจริญเติบโตสูงนะครับ ดังนั้นเราควรจะใส่ด้านอาหารนะครับ การให้อาหาร และส่วนประกอบของอาหารที่ถูกต้องนะครับเราก็ควรให้อาหารให้เป็ดกิน และการจัดการเลี้ยงดูอย่างเหมาะสมนะครับ สำหรับการ เลี้ยงดูที่เหมาะสมนั้นนะครับอาจจะอยู่ที่ โรงเรือนนะครับหรือ สิ่งที่ใช้ในการเลี้ยงนะครับ ครับที่สำคัญเนี่ยเราก็อย่าขังเป็ดนะรวมกันให้แน่นเกินไปนะครับเพราะเป็ด อาจจะจิกกันนะครับแต่เฉพาะถ้าให้อาหารไม่เพียงพอเนี่ย หรืออาหารมีส่วนประกอบไม่ได้สัดส่วนนะครับ ก็จะยิ่งจิกกันนะครับจิกขนกันมากขึ้นนะครับ เขาแนะนำนะครับก็คือให้ลูกเป็ดอยู่ระหว่าง 5-6 ตัวต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรแล้วก็มีน้ำสะอาดให้เขากินให้เพียงพอนะครับ ครับสำหรับการ ให้อาหารนะครับ ให้เป็ดเนี่ยควรจะมีคุณภาพที่สูงนะครับโดยปกติแล้วนะครับ การให้อาหารลูกเป็ดเนี่ยวันละ2ครั้งก็คือเช้าสักประมาณช่วงเช้านะครับเอาตามที่เรามีเวลา สัก 7 โมงถึง 8 โมงส่วนของทางช่องเองก็ตื่นแต่เช้าหน่อยเพราะต้องรีบไปทำงานนะครับ แล้วก็ ช่วงบ่ายเนี่ยก็ สัก บ่าย 2 บ่าย 3นะครับก็ให้อีกทีหนึ่ง นะครับส่วนของผมนี่ก็จะเป็นตอนเย็นเลยนะครับตอน 5 โมงเราก็ให้เผื่อไป นะครับเราก็ปรับเอาก็ได้นะครับอาหารที่ให้เป็นอาหารชนิดผงนะครับแล้วก็ต้องคลุกน้ำให้ ชื้นพอหมาดๆนะครับคือไม่ถึงกับเปียกแฉะเลยนะครับซึ่งจะทำให้ลูกเป็ดเนี่ยกินได้ง่าย แล้วก็ไม่ ตกหล่นมากนะครับ อาหารที่คลุกน้ำแล้วจะถูกเทใส่ในรางนะครับหรือว่าใส่ในภาชนะ ใส่อาหารนะครับ ครับสำหรับของผมเองนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะเป็น ให้หัวอาหารหมูเล็กล้วนๆเลยนะครับเป็นการบำรุงนะครับหรือว่าเราจะผสมวิตามินนะครับน้ำเนี่ยผมก็จะผสมวิตามินนะครับเป็นวิตามินไบโอ12นะครับ นะครับ ก็ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงเลยอันนี้เป็นการอนุบาลเลี้ยงในกรงนะครับ คือถ้าเลี้ยงแบบนี้ก็ลดการสูญเสียได้เยอะนะครับ เราอาจ จะจำกัดพื้นที่นะครับ ไม่เลี้ยงปล่อย อย่างนี้เราจะควบคุมคุณภาพ นะครับ ให้เขากินอาหารได้เต็มที่นะครับ เขาจะไม่ไปเที่ยวเล่น นะครับ ก็วิ่งเล่นจน การกินอาหารก็น้อยนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงแบบนั้นเขาก็จะแข็งแรง แต่อย่างเงี้ยเขาก็จะกินอาหารได้เยอะนะครับ ก็จะ โตไวนะครับ กล้ามเนื้อนะครับ ก็จะ เยอะตามมาด้วยนะครับ นะครับ ก็เป็นการอนุบาล ลูกเป็ดนะครับ ในกรง นะครับ แบบวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงนะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีประสบการณ์ในการอนุบาลลูกเป็ดนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปก็แลกเปลี่ยนกันเข้ามาครับ หากเราเป็นคนวิถีพอเพียง เราคือเพื่อนกันครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อที่เราจะได้นำสิ่งเหล่านี้สิ่งดีๆนะครับ ไปแบ่งปันผู้คน นะครับ หากเราคือคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับ มาช่วยกันพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ นะครับ ให้กับผู้คนนะครับ ให้กับตัวเราเอง นะครับ และครอบครัวนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารนะครับ เราก็เลี้ยงไว้กินเองนะครับ ในเบื้องต้นก่อน หลังจากถ้าว่าเราขยายพันธุ์เยอะๆนะครับ เยอะมากขึ้นเราค่อยไปจำหน่าย นะครับ อย่างตลาดเป็ดนี่ก็ ผมเชื่อมั่นว่าเป็ดนะครับ เป็นที่นิยมชมชอบในของผู้บริโภคเป็ดอยู่แล้วนะครับ ในชุมชนนะครับ ตลาดในชุมชนนี่ก็พอขายได้นะครับ ก็ค่อยๆเลี้ยงไปครับ ทดลองเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ค่อยขยายไปประสบการณ์จะบอกเราเองนะครับ เราว่าเราจะเลี้ยงแบบไหนนะครับ แล้วก็ จะมีตลาดยังไงนะครับ เราต้องทดลองเลี้ยงดูครับ ครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงด้วยนะครับสำหรับ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ขอฝากช่องใหม่ของ ช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงนะครับ ก็คือช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของเกี่ยวกับวัฒนธรรมอาหารนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ ก็เป็นอีก มุมมองหนึ่งนะครับ อีกวิถีหนึ่งนะครับ คือช่องลุงพงษ์พากิน Channel ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ